ท่ามกลางพื้นดินอันกว้างใหญ่มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งกำลังทำงานอยู่ มันคือ John Deere DB120 เป็นเครื่องปลูกเมล็ดพืชที่ใหญ่ที่สุดในโลก เครื่องปลูกรุ่นนี้มีความกว้างถึง 120 ฟุต หรือประมาณ 37 เมตร มันสามารถปลูกได้ถึง 48 แถวในครั้งเดียว โดยมีระยะห่างระหว่างแถว 30 นิ้ว หรือ 76 เซนติเมตร มันสามารถปลูกได้ประมาณ 70-80 เอเคอร์ต่อชั่วโมงเมื่อมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 5-5.5 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าใน 1 วันทำงาน 12 ชั่วโมง ทำให้มันสามารถปลูกได้เกือบ 2 ส่วนของพื้นที่ นอกจากนี้ DB120 ยังมาพร้อมกับระบบที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถตรวจสอบและควบคุมการปลูกได้อย่างแม่นยำ ด้วยระบบขั้นสูง ซึ่งช่วยในการควบคุมการปล่อยเม็ด ลดการซ้อนทับของแถวปลูกและเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยว เพื่อให้ DB120 ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จำเป็นต้องใช้รถแทรกเตอร์ที่มีกำลังขั้นต่ำ 370 แรงม้าทำให้งานเป็นไปอย่างราบรื่น John Deere DB120 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องปลูกเมล็ดพืชที่ใหญ่ที่สุด แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และลดเวลาในการทำงานของเกษตรกรอย่างแท้จริง